สวัสดีจ้า ว่าไง <laughs> เวลาเราคุยกับเขานะ เขาจะร้องอย่างนี้แหละ แสดงว่าเขารับรู้ว่าเราคุยกับเขา ทองคำ ทองคำจ๋า <laughs> ทุกตัวชื่อทองคำ ตัวไหนชื่อทองคำ ฮะ ป้าป้าป้า ว่าไง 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 กินข้าวยังเนี่ย เอ้ย ว่าไงอะลูก ฮะ แก๊บ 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 โอ้ย อย่าแกล้งกันที่ลูก อย่าแกล้งกัน ห้ามตีกันนะ ทองคำนู่นตัวขาว ตัวขาวชื่อทองคำ ตัวขาวนู่นน่ะ นั่นน่ะ น่ะ น่ะ แต่เวลาเรียกทองคำ เพราะมันมีชื่ออยู่ตัวเดียวกัน ทั้งหมดไม่มีชื่อ <laughs> เออ พอเรียกทองคำเนี่ยหันหมดเลย ว่าไงลูก มา มา มาคุยกันก่อน มาเร็ว มา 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 นี่เขาอยากจะเล่นกับเรานะ เขาไม่ให้จับเท่านั้นเอง แต่ไม่ไปไหนไกลหรอก ห่างกับเราสักเมตรนึงได้ ทองคำ เออ เอาแล้วเดี๋ยวไปขุดหน่อกล้วยก่อน